สวัสดีค่ะ ก็อยากจะมา อย่าเรียกว่ารีวิวเลยเนาะ เรียกว่ามาเรียนรู้ไปพร้อมกันแล้วกัน ก็คือตัวนี้ Livia นะคะ เอ่อ ตัวที่เขาเคลมว่าจะทำให้การปวดท้องประจำเดือนของคุณเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าเรามีปัญหานี้ทุกเดือน และหนักหน่วงมาก วันนี้มีประชุมสำคัญด้วย ปวดท้องมาเช้าจ้า เราชาร์จไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนมาเขามีสายชาร์จมาให้ด้วย นี่ flower pad ที่บอกนะคะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องอะค่ะ เราต้องแปะให้เสร็จก่อนเนาะ อย่าเปิดไวแล้วค่อยไปแปะ <gasps> ตื่นเต้น เขาบอกว่าให้แปะตรงที่ปวดนะคะ ที่เรารู้สึกอะเนาะ แล้วก็ห่างกันประมาณ สี่ถึงหก นิ้ว หรือว่าประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ ก็ไม่ขอโชว์แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าแต่ว่าเดี๋ยวอะเราจะแปะอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ แต่ต้องแปะเข้าไปให้ให้เหมือนโดนเนื้อเราเนาะ รอดูแล้วกัน ตอนนี้เราเริ่มตอนประมาณ สิบโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวเรามีประชุมบ่ายโมงเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกผลนะ ว่าเรารู้สึกยังไงมันดีขึ้นไหม เพราะว่าเวลาเราปวดเราปวดมากจริงๆ ปวดเหมือนแบบจะเป็นลมเลยอะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอัปเดตค่ะ คือถ้าถามความรู้สึกแรกที่ใช้เนาะ หมายถึงว่าหลังจากที่ใช้เสร็จอะค่ะ ก็ประทับใจนะ รู้สึกว่าก็ให้ คือด้วยความที่เราเป็นคนแบบปวดแบบปวดรุนแรงอะปวดมาก แล้วได้ผลขนาดเนี้ย คือเราให้เต็มสิบเลย รู้สึกว่าแบบ oh you save my life ก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์การใช้ Livia แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปประชุมแล้ว ขอบคุณค่ะ